การขึ้นไปนมัสการองค์พระเจดีย์บนยอดภูเขาทอง จะต้องเดินขึ้นบันไดขั้นเล็กๆทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น ทางขึ้นหลักอยู่ติดกับส่วนของวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร แต่ยังมีประตูทางเข้าทั้งจากฝั่งถนนจักรพรรดิพงษ์และถนนบริพัตร ให้สามารถเดินวนมายังทางขึ้นหลักได้ ขาขึ้นทางเดินช่วงแรกจะมีต้นไม้ให้ร่มเงา แต่พอสูงขึ้นไปจะเป็นทางเปิดโล่ง ส่วนทางลงภูเขาทองจะอยู่คนละฝั่งกับทางขึ้น เพื่อไม่ต้องเบียดเสียดสวนทางกัน หากมีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงประเพณีนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ หรืองานวัดภูเขาทอง ซึ่งจัดขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทง กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย